คุณผู้ชมคะ บริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ได้ออกแบบสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ให้เป็นไปตามแนวคิด Friendly Design ดีไซน์ที่เป็นมิตรสำหรับทุกคน จะเป็นอย่างไรไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
และหากเราเห็นที่จอดรถสำหรับผู้ทุพพลภาพและสตรี ห้องน้ำพิเศษเพื่อการใช้งานสำหรับทุกคน ทางลาดสำหรับรถเข็นเชื่อมต่อทุกพื้นที่บริการ กล้องวงจรปิด ปุ่มกดแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉิน ซึ่งออกแบบและจัดทำป้ายสัญลักษณ์ที่บ่งชี้ตำแหน่งของจุดใช้งานต่างๆ อย่างชัดเจน สิ่งเหล่านี้ทาง OR ได้ออกแบบให้ลูกค้าได้รับความสะดวกปลอดภัย ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย ภายใต้แนวคิด Care and Safety for All ค่ะ
โดยมีสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ในรูปแบบ Friendly Design จำนวนกว่า 450 แห่งค่ะ และจะเดินหน้าปรับปรุงให้ครบทุกแห่งต่อไปค่ะ